ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นเช่นไรมาเช็คดวงชะตากับแม่หมอก้อยมาลินีนะคะ คนเกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีสิงห์ค่ะ ตัวตนของคุณไพ่สิบถ้วย คุณมีความโชคดี มีครอบครัวอบอุ่น มีครอบครัวให้กำลังใจ หากคุณมีปัญหาอะไรจะมีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษา ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะมีข่าวดี มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือมีโชคลาภไม่คาดฝันนะคะ การงานไพ่เก้าไม้เท้าช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของบริวาร ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจคุณ หรือทำอะไรผิดพลาดคุณต้องเข้าไปแก้ไข ก็จะทำให้คุณเหนื่อยใจและท้อบ้าง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ตรงนี้อาจจะรู้สึกกังวลใจ คนเกิดราศีสิงห์อาจจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามา ซึ่งโครงการเก่าคุณก็ยังต้องแก้ไขอยู่ แต่เป็นโครงการที่ค่อนข้างท้าทาย ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจว่าจะทำโครงการนั้นให้ผู้หลักผู้ใหญ่สำเร็จหรือไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะค่ะ คุณจะมีทีมงานที่ดีๆเข้ามาช่วยเหลือด้วยค่ะ ใครที่ค้าขายในช่วงนี้จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น ออกงานนิทรรศการหรือติดต่อในด้านของออนไลน์อะไรต่างๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ธุรกิจคุณจะได้เดินหน้าจะได้หมุนเวียนเงินทุนเข้ามามากกว่านี้ หรือใครที่ค้าขายในช่วงนี้ การขายแบบว่าให้ลูกค้านำสินค้าไปก่อนเนี่ย พอคุณจะให้เขาเงินมาใช้เรื่องของสินค้านี่อาจจะล่าช้าแล้วทำให้ คนที่ทำธุรกิจเนี่ยควักเงินทุนออกมาหมุนเวียนก่อน ช่วงนี้ต้องแก้ไขปัญหานี้นะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินน่ะมันควรจะได้แต่มันไม่ได้ แล้วทำให้ระบบของการเงินหมุนเวียนคุณเนี่ยสะดุดไปได้ค่ะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยอย่าเพิ่งไปขยับขยายนะคะ ก้าวไม้เท้าเนี่ยก็คือ ดูแลกิจการของตัวเองหรือปรับปรุงให้ทันสมัยนะคะ เพราะว่าคุณก็ยังมีฐานลูกค้าเดิม เพิ่มเติมก็คือการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานนะคะ ใครที่สมัครงานอยู่ในช่วงนี้อย่าไปวิตกค่ะ จะมีข่าวดีมาให้คุณได้เลือกงาน ซึ่งจริงๆช่วงเนี้ย มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คุณจะจะไปเครียดอะไรมาก คุณก็ทำหน้าที่ในองค์กรเดิมให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็รอดูจังหวะโอกาสนะคะ แล้วก็มีใครบางคนด้วยค่ะว่าการทำงานในครั้งนี้บางทีอยากจะทุ่มเทให้เต็มที่ เพราะว่า อนาคตข้างหน้าคุณอยากจะออกไปทำธุรกิจที่คุณใฝ่ฝันมานาน จะมีโอกาสค่ะ การเงินไพ่หกเหรียญค่ะ จริงชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ บางคนมีรายได้ประจำแล้วก็รายได้เสริม ค่อนข้างที่จะวางแผนการใช้เงินสำหรับตัวเอง แต่ก็เป็นคนใจดีค่ะ เวลามีใครมาขอหยิบยืมเงินเนี่ย คุณมักจะจ่ายให้เขา มันก็เลยทำให้การเงินของคุณสะดุดได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ การใช้จ่ายเงินของคุณอาจจะไปเสียหายในด้านของการช่วยเหลือบริวาร หรือต้องระวังเรื่องของมีคนมาขอให้คุณเซ็นค้ำประกันคุณอาจจะกลายเป็นไม่ได้เกิดที่คุณ แต่คุณต้องไปรับผิดชอบภาระหนี้สินของคนอื่น อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ โดยภาพรวมการเงินของคนเกิดราศีสิงห์มีเงินหมุนเวียนเข้ามาดีก็จริงค่ะ แต่ช่วงนี้รายจ่ายอาจจะ ไปจ่ายให้กับบริวารต้องสำรองเงินก้อนใหญ่ไว้ด้วยค่ะ มีเกณฑ์จะปรับปรุงที่อยู่อาศัยครั้งใหญ่หรือไปซื้อบ้านหลังใหม่ มีเรื่องของการที่จะนำไปขยับขยายกิจการที่ตัวเองทำด้วย แต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบค่ะว่าคุณแค่คิดไว้ก่อน เพราะว่าโอกาสมันยังไม่ถึงเวลา เพราะคุณอาจจะมีงานหลายๆอย่างเข้ามา มันก็เลยทำให้คุณยังขยับขยายกิจการคุณยังไม่ค่อยได้ แต่โอกาสข้างหน้าเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ย จะต้องขยายกิจการหรือลองทำอะไรใหม่ๆดู โดยใช้เงินก้อนใหญ่ของตัวเองเหมือนกันค่ะ ความรักของคนโสดไพ่เก้าดาบ ช่วงนี้ถ้าหากพูดคุยหรือคบหาดูใจอะไรกับใครอยู่ คุณต้องทำใจสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าเก้าดาบเนี่ยคุณจะเจอคนที่ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ และที่สำคัญคุณจะเสียความรู้สึกมาก เพราะคุณทุ่มเทความรู้สึกดีๆ หรือบางทีคุณอาจจะหยิบยื่นช่วยเหลือ หรือคิดแก้ไขปัญหาช่วยคนที่เข้ามาคุยกับคุณ แต่เอาไปมาอาจจะถูกทรยศหักหลัง คือคุณไปเจอคนมีเจ้าของ และคุณอาจจะไปเจอคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มารักคุณจริง แค่มาหาผลประโยชน์กับคุณค่ะ ความรักคนมีคู่ไพ่ห้าถ้วย คนมีคู่ระวังมีเรื่องระหองระแหงขัดแย้ง การที่ต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน เลยไม่ค่อยมีเวลาใจใส่กัน และที่สำคัญในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกหวาดระแวงคนรัก เพราะว่าด้วยที่ว่าคนรักเป็นคนใจดี มีเมตตาหรือพูดคุยกับคนอื่นมาก ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจว่าคนรักอาจจะ มีคนอื่นหรือพูดคุยอะไรกับคนอื่น ช่วงนี้ มีมือที่สามเข้ามา ทำให้คุณมีปัญหากันได้ ตัวคุณเอง หากรู้สึกอย่างนั้นก็จะต้อง ตั้งสติ และอย่าเพิ่งพูดอะไรมาก เพราะว่าคำพูดอะไรที่พูดออกไปเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วคุณจะเสียเปรียบค่ะ เป็นช่วงที่จะต้องอดทนอดกลั้นไปก่อน และก็ค่อยๆหาจังหวะโอกาส พูดคุยกันค่ะ สุขภาพร่างกายไพ่เดอะมูนค่ะ คนราศีสิงห์ด้วยที่มีภารกิจหน้าที่การงานเยอะ ก็เรื่องของการงานบางทีความรู้สึกตัวเองก็มันถูกเอาเปรียบหรือถูกกดดัน หรือตัวเองอาจจะกดดันตัวเองว่าฉันจะต้องทำงานให้เสร็จ จะต้องทำอันนู้นอันนี้ทำให้ ไม่ได้ดูแลตัวเอง เขาเรียกว่าวิตกกังวล คิดมาก หรือบางทีก็นอนไม่หลับ อันนี้ต้องระวังค่ะ จะทำให้ปวดหัวเป็นไมเกรนได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ